มึง ไอ้เหี้ยเคลเต็มเลย มึงเห็นไหม
นู่นตรงนู้นอ่ะ
มึงเห็นไหม
ไปจอดไปก่อน
แป๊บนึง
จอดไปก่อน
กูหันใบเรือแล้ว กูหันใบเรือกลับแล้ว ลงเดี๋ยวนี้เลยเหี้ย โคตรเยอะ ฉลามกูก็ไม่หวั่นแล้ว
ฉลามกูก็ไม่หวั่นละ
อยู่ไหนวะ อุ้ยโอ้เหี้ยหันมาแม่งแดกเต็มหน้าเลย โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ The Light Universe กับ Raft อี พี ที่สองก็มาต่อจาก เอ่อ อี พี ที่หนึ่งก็มาฟาร์มกันต่อนะครับ อี พี นี้ก็คงจะเน้นฟาร์มกันอย่างเดียวนะ เพราะว่าโหมดหานี่แม่ง โอ้โห เอาชีวิตรอดเป็นวันๆก็จะเป็นลมแล้วนะฮะ สำหรับ วันนี้ที่เพิ่มมาก็จะมีนี่ มีนิดหน่อยนะฮะ มีเตานี้ แต่ไม้ก็หมด หมดทุกอย่าง แบบ โอ้ เอาชีวิตรอดเป็นวันๆจริงๆนะฮะ ฉลามก็วันนี้คืนนี้ก็มีตัวหรือไม่ก็สองนี่มาแล้ว หัวก็เป็นแผล แม่งยังจะมาแดกเรืออีก เอ้ยแต่มันมันจะตายแล้ว
ครับ
แต่มันจะมันจะมันจะตายแล้วนะเว้ยเอา
ตอนนี้หมดแล้วเต๋า
เอาปะเอาปะ
ของ
แต่มันเหลือตัวเดียวแล้วอะเอ้ยเอ้ย
นี่ไงจึกหนึ่ง
นี่อีกทีนึง มันเหลือ มันเหลือตัวเดียวแล้วอะตอน
มันไปปะเนี่ย
ตอนกูอยู่กับเมลอะ
มาป่ะมาป่ะ
มันเหลือ มันเหลือแค่นี่ตัวเดียวแล้วอะ
ยังยังยัง
โอเค เก็บของอยู่
ข้างล่าง ข้างล่างนี้หมดยังอะ
เหี้ยมันลึกไปว่ะไอ้เหี้ย
มะเร็งกู มะเร็งกู มะเร็งกู
ขาดหมด
ไอ้จุกไปหนึ่งที
ไอเต๋าไอเต๋าตายแล้วเนี่ย
จุกไปหนึ่งที ไม่โดน ไม่โดน กัดไม่โดน
วิ่งถามเข้าถ้ำ ถามเข้าถ้ำไอเต๋า
ใช่เหรอ ติดปะ เฮ้ย มันอยู่ในถ้ำ
หลามอยู่ในถ้ำ ไม่อยู่จิกหนึ่งเฮ้ยมันจะตายเต๋าตัวมันชมพูอะ
ถ้ำถ้ำถ้ำอะไรปะ ถ้ำไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย แต่มีรูมีรูให้ลอดเยอะแยะเลย
ไม่มีอีกปะวะ
สวยวะ
หมดแล้ววะมันจะหมดแล้วมั้งหรือเปล่า เฮ้ยมีอีกนิดนึง
เฮ้อ โอ้ ขอบขอบก็ไม่มีแร่ละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ตา ตากูไม่ได้ฝาด ตากูไม่ได้ฝาด แม่งมาแล้ว อื้อหือ กูจะตายแล้ว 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 ไม่มีใครบอกเลยว่ามันมาไม่มีใครบอกเลยว่ามันมา
หมดแล้วหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่บ้าบ้าบ้า มันมีตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย จะเป็นลมแล้ว จะเป็นลม
หมดละ
ไป ไปเถอะ ไปไปสักทีเถอะ
อืมหมดแล้ว
จะเป็นลมแดดแล้ว แม่ง หมดหาเนี่ยแม่งเอาตัวรอดรายวันจริงๆว่ะ
โอ้ยหิวข้าว
เฮ้ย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 มันจะตายแล้ว
เฮ้ยมันกัดแพ้
มันจะตายแล้ว
เฮ้ยหอพัง
กัดแพ้ไง
โอ้แม่ง แม่งว่ายหนีโคตรเร็วเลย อ่าหิว อ่าขาดน้ำ
เสาปิดกล่องนี้เสาปิดกล่องปิดกล่อง
ขาดน้ำ น้ำ น้ำอยู่ไหน น้ำ น้ำ น้ำอยู่ไหน น้ำ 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 มึงหน้ามืดยังอ่ะ ถ้ายังกูกินนะ เอาไม่ตอบ กูก็พูดคนเดียวตั้งนานก็ว่าไม่มีใครตอบกูเลย กูปิดไมค์อยู่ไอ้เหี้ย
พอพอทรายไหม
ครับเผาทรายเลยเผาทรายเลยเผาเลยเราต้องใช้ตอนนี้
ทรายมีอยู่เก้าอัน
ขาดต้องใช้ทรายอีกสามอันกระจกอะ เฮ้ย
มีอยู่แปดอันในตัว
นวดซ้าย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  นวดซ้ายครับนวดซ้าย
ไปในเกาะเฮ้ย
อันนั้นน่ะเห็นไหมยอดสูงๆน่ะ
ว้าเฮียเฮีย
เห็น
เกาะใหญ่อะไอ้เหี้ย
เออก่อนนกวะน่ะ
เออ
เอาละ แจวปะแจวจำจึง
แก้ว
<laughs> ลิงไหลลึกนึกถึงคนแจว
เฮ้ยด้านในมีมีมีถังเอาถังก่อนว่าของเอา
อุ้ยอุ้ยเกาะใหญ่มากเลยอุ้ยตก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 
ไม่มีนกด้วย
ของ
ไม่มีนกนกไอ้นั่นนกตัวใหญ่
ของขาดเหรอ
ของขาดมันสั่นละ
ใช่แล้วตอนนี้ขาดขาดไม้กับ
ของขาดเหรอ ไหนฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
มันสั่นละ เฮ้ยฉลามมาฉลามมาเฮ้ยกูกูไม่มีกูไม่มีมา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 ที่หน่อยมาที่หน่อย
อ่ะ
เฮ้ยมันจะเอ้า
<laughs> ทีเดียวตายเลย <laughs> สมเพศวะ
เฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้สวยดิ ว่ายน้ำไปแกะของไปด้วยเหี้ยโคตรเก่งเลย
แขกเขา
เก่งไปเปล่า
<laughs> ไม่มันมันช่ำ <laughs> มันช่ำแล้วไงมันอยู่ในน้ำมานานแล้วไง มันแบบ อยู่มานานมากแล้ว มันเลยแบบเริ่มช่ำ
กดชิปก็ไม่กดชิปก็ไม่ต่างกันใช่ปะ
อะไรนะ
ว่ายน้ำกดชิปกับไม่กดชิปอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกว่ามันไม่ต่าง
มันว่ายเร็วขึ้นบอก
หรอ มันก็ว่ายเหมือนเดิมอะ
นี่แล้วจากตรงนู้น
น้ำนิ่งเหรอ ได้เวลา
เฮ้ยโอ้โห
ได้เวลาเจวมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มาแล้วมาไล่กูอยู่มาไล่กูอยู่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออ
มันอยู่ไหนวะอ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทันปะ
รับ damage ให้รับ damage ให้ ไปถอยไปถอยไปถอยไปอุ้ย
เฮ้ย
อืม
จิ้ม จิ้มได้ทิ้งจิ้มได้ทิ้งจิ้มได้ทิ้งจิ้ม
อัดเพื่อนกูเหรอ อัดเพื่อนกูเหรอ
จิ้มได้ทิ้งไม่รู้กูมาเก็บกูมาเก็บพลาสติกอะ
ปัก เรือหาย
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
โดนไปคนละทีโดนไปคนละที
เก็บของ
อันนี้อันนี้อันนี้ออกซ้ายไปหน่อยใช่ไหม
มายังอะมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันเล็งใครอะ
ไม่รู้ว่าจะจอดตรงนี้
มันเล็งใครอะมันเล็งใครอะกูขึ้นแล้วไม่รู้
จอดตรง
เฮ้ยตรงนี้ไงตรงนี้ตรงไม้ไผ่เนี่ยตรงไม้ไผ่เนี่ยเอาตรงไม้ไผ่ดิ
นก นกอยู่ตรงนู้นอะ
เอาตรงไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่จอดนู่นเลย ตรงนี้นกมันนกมันถึงนะเว้ย
ไม่แต่ตรงนี้มันใกล้หาดด้วยไง
ตรงนั้นก็ใกล้
ก็ชิดตรงนี้เลยแล้วทำสมอยัง
ใกล้วะ ยัง
ยัง
เออดีจริงๆขอหินหน่อย
อยู่ในกล่อง
มีในกล่อง เยอะมาก
กล่องไหน
กล่องใหญ่มั้ง
กล่องริมกล่อง
ไอ้กล่อง
กล่องใหญ่ไม่มี
ริมกล่อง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 ริม
แปดอันเยอะตรงไหนวะแปดอัน
ไม่ฉลามมา
เต่า
อือปะกู
มันนกเว้ย
ปาอัดหัวแม่งเลยอีนี่
เอ้ยพอละมั้ง
อยากปาอัดหัวแม่งได้วะเอาหินปาอัดหัวแม่ง
แค่กูหิวอะไม่มี
เอาละ ได้เวลาสำรวจ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วกูกูเท่ากับเทคโนโลยี นี่เนี่ย
ในเวลา
แม่งไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ยเลย <laughs> ทิ้งกูคนเดียว
ไม่มึงมาเก็บของเต็มเลยเต่าเนี่ย
ปลารถตับปลารถเฮ้ยมีกล่อง
สับปะรด มีตารอบตัว
เฮ้ยเหี้ยหมูป่า
มีแร่ไหม
อะไรอะไร หมูป่าเหรอ
เออมันโคตรแรง
เออ
หมาปู้เหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีหอกนี่หว่า เฮ้ยมันมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปไหนไม่รู้ เชื่อ
โอ้ไม่มีโลบเลยอะ เฮ้ยฉลามแดกเรือ เอ้ยแต่ทำไมฉลามมันเหลือตัวเดียวแล้ววะ ทำไมฉลามมันเหลือตัวเดียวแล้ววะ
ป่ามาว่ะ
แต่ก็ดีละ
อืม
ละเตาสามอันมาแล้วครับเพื่อนๆเอาละเวลาลงเกาะ
เหี้ยสแคปโคตรเยอะเลย
โหต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มากเลย อยากตัดต้นไม้ใหญ่ได้วะ
แต่ไม่ได้
อ๋อเสียงเท้าตัวเองน่ากลัวอยู่หมูป่าหมูป่า มึงหมูป่าหมูป่า
ไอ้เหี้ยกูโดนชนแม่แล้วดิไอ้เหี้ย
นี่อุ้ยแม่งพุ่งไปไกลมากเลย ชิบหายกูหิวน้ำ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 มัน
ปลาหาย
นี่
พุ่งไปแล้ว
อ้าว
โอ้กูโดนชนกูโดนชนกูโดนชนมึงมึงเฮลเฮลเฮล
ไหนอะ
อะไร
โอ้เฮล
อยู่ข้าว
เฮลแล้วกูกูหยิบพายมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ข้างลูกเรือ
ล้มมึงล้มเหรอกูกูไม่มีกูไม่มีนั่นอ่ะ
กำลังกำลังจะล้มแต่กูไม่มีกูกูวิ่งไม่ได้กูหิวข้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว ล้มกูกูล้มกูล้มแน่กูล้มแน่กูล้มแล้วกู
เราวิ่งต่อ
กูหากูหา
อยู่ข้างหาดเลย
หา
อยู่ข้างหาดเลยอยู่ข้างหาดเลย
อยู่นี่หว่า
โอ
เหี้ย้
ยังโชคดีนะที่ไอ้ที่นี่ไม่ที่ไอ้ที่ทำกับข้าวยังไม่ไป มึงขอนี่หน่อยดิ
อะไร
ไม่มีไม้เลย
มีเจ็ดอัน
อยู่เจ็ดอัน
บนเกาะมีให้ตัดปะ
ลงไปแล้ว
มีแต่ว่า
มีแต่มีหมูป่าเราไปเออลงฆ่าหมูป่าดีกว่า
ไปไปอะ เออ
อืมครับ
เราเลือดเต็ม
เออลุมลุมฆ่าหมูป่าไปแล้วก็ นี่อะไรเทคโนโลยีใหม่ นี่เลย นี่
อ๋อเหรอ
เอาเอาละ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 เลาะไอ้เหี้ยพวกนั้นทิ้งได้ละ ไร้สาระ <laughs> ไร้ไร้สาระมึงกินน้ำ เอาล่ะเรามาทุบหม้อข้าวกันกินน้ำแก้วสุดท้ายอะเอาทิ้งแง่งเลยเหี้ยไร ลก
นี่หมูป่าอยู่นี่
อือหือเกะกะ เกะ เกะกะเลาะกูเลาะเครื่องทำน้ำเผาเผาน้ำทิ้งแล้วนะ เกะกะเอาละกูโยนทิ้งทะเลแล้วนะเพื่อน ลาก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งโยนดิมันใช้ได้
อารยธรรมเก่า กูโยนไปแล้วเพื่อน
เอา
ให้มันกร่อนอยู่ในทะเลไม่เรามีนี่แล้ว ที่ฉายแสงน้ำอะ
นี่ไง อ๋อ เอ้ยหมูป่าอยู่นี่มาแล้ว
ไหนไหนไหน มาละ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 
หน้ากู
นี่เนี่ย เอ้ยเฮ้ยลงมึงไม่หลบล่ะไอ้เหี้ยมึงจะยืนแทงทำไมแล้วมึง มึงมึงเอาที่พายเรือไปไปตีมันทำไมโอ้ยโอ้ย มึงเอาที่พายเรือไปตีมันทำเหี้ยอะไรโอ้ย
เรื่องข้างไงวะ
ฉลามแดกเฮ้ยฉลามมันแดกเรือ อุ้ยอุ้ยเพื่อนกูล้มอีกแล้วฉลามลงลงมาในน้ำฉลามโอ้ยลงในน้ำฉลามแน่
อู้
เฮีย
อุ้ย
เมื่อกี้มันบั๊กอ่ะ
แม่ ง
อุ้ยอะไรเนี่ย
ป่าน
โอ้ยโดนหมูป่าขวิดลงน้ำเสร็จแล้วฉลามกัดกูต่อเจริญพรไอ้เหี้ย แม่มึงทำงานกันเป็นทีมไอ้สัส
เล่นเล่นหนังเล่นเล่นหนังมาว่ะ บังเอิญ
แม่งทำงานโคตรเป็นทีมอะหนีเสือป่าจระเข้ไอ้สัสเลย
อุ้ยนก
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราอยู่ในถ้ำมันไม่นี่ใส่กู เราไม่มีพลั่วมันต้องใช้พลั่ว
ในถ้
เอ้ยแต่พลั่วเราเลินได้เลยนี่หว่าหุ้ยถ้ำนี้ใหญ่มากเลย เฮ้ยมึงเราเนี่ยเราเราเอาดินไปเลี้ยงได้
ำอุ้ยมีเห็ดด้วยเก็บเห็ดมา
เออเก็บเก็บเก็บไปเก็บไปเฮ้ยมันมีไอ้เหี้ยมันมีทางขึ้นไปถึงยอดเขาเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยขึ้นมาดิตรงบันไดทางนี้
เนี่ย เดี๋ยวให้ละ
เอ้ยเสียงเสียงเหียงเหี้ยอะไรอืดอืดอยู่ข้างบน
ไม่เลยอาหารอาหารไม่พออาหารไม่พอจะจะน็อก
นี่นี่เอาเอานี้ไปก่อนเอานี้ไป
ตกเลยเหรอ
อยากเอาไปเอาไปเอาพวกดิ
ก่อนเอานี้ไปก่อนน้ำน้ำน้ำมานี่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 
น้ำด้วยต้องการน้ำต้องการเลย
อ่ะ อ่ะเอาไป
ก็คือกูต้องทำ
เฮ้ยกูมาเจอหอวิทยุ
รีเลือดก่อน
เฮ้ยเจอหอวิทยุ
มันยกหินแล้วมันยกหินแล้วมันยกหินแล้ว
มีกล่อง มีกล่องให้ให้อยู่
ต้องรีเลือดก่อนเต่าเออพอ
อะไรนะ
ดาวต้องต้องรีเลือดก่อน
โอเคได้ได้ตรงตรงนี้มีต้นไม้สองต้นอะ ตรงที่กูอยู่อะ
เอ๊ะ
นะโม กูโดนเนี่ย
ชิบหายแล้วนกนกมาหากูมันมาเล็งกูมาเล็งกู
ไหน
อุ้ยโดนได้ไงอะไอ้ไอ้เชี่ยนี่แม่งกวนส้นตีนแล้ว เฮ้ย มึงมึงลงคาถาที่หินวะเนี่ยเอาละมันจับหินแล้ว อย่าอย่าอีนัง โอ้ชงไม่เห็นกู อุ้ย
เออ
ตัวเหี้ยอะไรอะมันกระโดดกระโดด
ไม่ไม่มันหากูเต๋า
เฮ้ยเฮ้ยนกมานกมาไปหาใครไม่รู้อะ
ใช่ไหม หายเต๋าไง
กูอยู่บนยอดเขาสูงสุดใช่อยู่กับกู หลบหลบกูจูไปหนึ่งทีไม่แต่มันมีตัวอะไรไม่รู้ตัวดำๆอ่ะมัน
มีกวางมีกวางกวางกวาง
ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆอยู่กูมันกระโดดหยองๆเนี่ย
กวาง กวางเต๋ากวาง
มันไม่ใช่กวางเหมือนเป็นแกะหรือแพะภูเขาที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมอแกะแกะเปล่า
ตัวดำๆอ่ะ
ลาปะ หรือถึงวะ
กลับเรือก่อนละกัน น่ะยังอยู่อยู่เลย
เฮ้ยมันตัวอะไรอะเออนี่คือตัวอะไรอะ
มันยังอยู่อยู่เลยไอ้สัตว์ ตัวอะไรที่มันกระโดดหยองๆอะนะ
อ๋อไอ้เหี้ยมันเข่าไอ้นี่ด้วยเขาม้วนๆอะ
เออนั่นแหละที่กูบอกอะไอ้ตัวนั้นน่ะกวางพ่อมึงไอ้ที่น้ำ
มันจะเป็นแกะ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 มีเขา
<laughs> มึง
อืมกินคำหนึ่งเดี๋ยวกินไหม
เอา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 
กินคำหนึ่งกินไหม <laughs> ชอบไอ้เหี้ย
เคหมดตัว
แม่ง แบ่งปันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอีอีเฮียเนี่ยอย่ามาทิ้งใส่กู เฮ้ยมันมืดอ่ะมองไม่เห็นดินเลยอ่ะ
เอามันมันไม่เรืองแสงเหรอ
มันเรืองแสงแต่มันมันมองไม่ค่อยเห็นอยู่ดีอ่ะ
เหี้ยดินเรืองแสง
เอาละ เพิ่มเพิ่มความสว่างจอแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยว หมูป่าเหรอ
หมูป่าติดถ้ำนะ
คาเดมี่ปะ
เนี่ยไม่เสียงหมูป่า ไม่เสียงหมูป่าเหรอ
เฮ้ยข้างล่างมันมีถ้ำน้ำที่มาเก็บเคล
เออดิใช่บอกฟรีไฟไงที่บอก
ไม่เอ้า เอ้าที่มึงบอกมึงพูดสองทีแล้วตอนแรกกูตอนแรกกูพูดถึงบ่อข้างบน
ไม่ข้างล่าง เอาที่เอาที่ขุดมาจะขอเดี๋ยวไปขุดให้
ขุดแล้วขุดแล้วมาขุดแล้ว
หมดยังอ่ะ
น้ำนะ
แต่ตอนนี้หาเคลอยู่ว่าเอ้ยหาดินอยู่ว่าดินหมดยัง
นี่ไงด้านบนเนี่ยไม่หมดเลย
ไหน
โอ้ย
ก <laughs> ระโดดกระโดดเหมือนกระต่ายเลยกูชอบท่ากระโดด
นี่ นี่
โอเคครับ
อืมอีกกองหนึ่ง
เฮ้ยมันก็อีอีอยู่นั่นนะ ป๊าบ เห็ดมีแค่นั้นใช่ไหม
นี่ต่อเขามีมีก้อนหนึ่ง
มึงมึงลงน้ำหาของได้เลยนะเดี๋ยวกูล่อล่อฉลามให้
ไหนไหนอยู่ไหน โอเคเอาเอาไอ้นี่ไปลงน้ำขุดไป
พี่นกนกมันอยู่หน้าหน้าหน้า
ไหน
เต่ามาแล้ว
นกอยู่ไหนโอ้ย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 อุ้ยเต็มหลังกูเลย
เต่า
เอาไปเลยไปเลยก็ได้
จะลงวะล่ะอ่างั้นไปเลยเอาละสามสองหนึ่งบอกลาละ ไปบายละ
มึงขุด มึงขุดดินนี่ทั้งหมดแล้วใช่ไหม
อ่าน่าจะหมดแล้วละมันมืดตามมัวได้ห้าอัน
หมดแล้วหมดแล้ว
แม่งว่ายว่ายเป็นบริวารกูเลยสัตว์ว่ายอยู่นั่นนะเด็ดรอบเรือกูเลย เหี้ยเฮ้ยตรงนี้ มึง ไอ้เหี้ยเคลเต็มเลย มึงเห็นไหม
นู่นตรงนู้นอ่ะ
มึงเห็นไหม
จอดไปละ
แป๊บนึง
จอดไปละ
กูหันใบเรือแล้วกูหันใบเรือกลับแล้ว ลงเดี๋ยวนี้เลยเหี้ยโคตรเยอะ ฉลามกูก็ไม่หวั่นแล้วอยู่ไหนวะอุ้ยโอ้เหี้ยหันมาแม่งแดกเต็มหน้าเลย กูนึกว่าเมกาโลดอน
ต้องลงไปดูคนดิ
กูนึกว่า หนังเมกาโลดอนเอ้ยมันแดกกูอีกแล้วเอาเพื่อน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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเลือดเลือดแดงแป๊ดเลยหน้าหน้ากำแล้ว หน้ากูกำแล้ว กึม
ดูเก็บสาหร่ายไปนึง
กึมกึมแล้วไอ้เหี้ย พาราโคโคนัท โคโคโคนัท มึง
โดนกัดวะสามทีตายนะกูบอกเลย
เออ เหี้ยจะแถบแถบแถบน้ำตื้นเนี่ยแม่งเต็มเลยอะเสียดายว่ะ
นี่หิน
ไปทิ้งมันก็ได้ไอเมลเมลมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โหโห
พอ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 ช่างมันอย่าโลภมากไอ้เหี้ย
แล้วกูไม่ตายไง
เอาคอนเทนเอาคอนเทนเนอร์ดีกว่า
เฮ้ยมึงมา
เราต้องรู้จัก พอเพียง ตามหลักพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้พ่อกู
ฮะไม่มีพูดพูดพูดผิดโทษที โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจอ่ะ
เอ้า เรื่องกูด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออ อยู่บนเรือเฉย
ไอ้เหี้ย เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า two in one เนี่ย แล้วเบ็ด เบ็ดตกปลากูอยู่ไหนวะ
มันมากด
เอ้า motion
เอ้าตายเพื่อนช่วยด้วย
motion motion มันบั๊กเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อยเพื่อน อุ้มหน่อย
กำลังหันไปเรือกลับให้กำลังหันไปเรือกลับให้
ไม่ต้อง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 
โอเค
กูเป็นหน่วยชูชีพ
ถังซ้ายมือเอ้ยแล้วใครมาเก็บใบเรือ
เอาต่อต่อ
เฮ้ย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 
พังว่ะไอ้เหี้ยพังพัง
ไม่ทัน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 
พัง ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นหอกมันพัง
อ๋อไม่ถึงหอกพังอีกอันนึงนี่หว่า อ๋อหน้าหน้ากูมืดแล้วเพื่อนหน้ากูมืด หน้าหน้าหน้ามืดหน้ามืด ขาดน้ำขาดไอ้ใครแดกน้ำไม่เติมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โหมีเหล็กอ่ะอยากได้ก้อนเหล็กว่ะ ใครมีก้อนเหล็ก
นี่ไง